เอองั้นไปด้วยกันพรุ่งนี้จะได้ไปส่งบ้าน ไปด้วยกันค่ะจะได้ไปหาหมอ แล้วใครจะส่งกลับบ้าน จะเจอไหมอ่ะถ้าพรุ่งนี้ลงมา
หาเหล้าอยู่ครับ
หมดเลยเหรอ
ไปทำยังไง
ผมโดนล้วงตังค์ไปหมดเลยครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เพชรบูรณ์ครับ
อยากกลับบ้านไหม
อ่า ส่งกลับได้นะ
ให้ส่งไหม
มีค่ารถไหม
ได้ครับ
เออมีค่ารถ
มีเงินติดตัวไหมเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
มีอยู่แค่สิบกว่าบาทครับ ผมชื่อมาโนชครับ
มาโนด
มาโนด
การประสงค์ครับ
นามสกุล
นามสกุล
ตั้งรัตนาวลี
ตั้งรัตนาวลี
ห้าสิบครับ
สามห้าสิบ เรียนจำบ้านเลขที่ได้เปล่า
จำได้ค่ะ
อะไร
ห้าสิบทับสี่
ถ้าส่งกลับก็จะได้ไปด้วยกันเลยเนาะ ค่ะวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะร่วมกับเมืองพัทยานะคะลงพื้นที่ในการจัดระเบียบคนเร่ร่อนและคนขอทานรอบเมืองพัทยาค่ะค่ะในส่วนของคนเร่ร่อนถ้าเขาไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะเราจะนำมาคุ้มครองที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่บางละมุงนะคะแต่ในส่วนของคนเร่ร่อนที่เขาไม่มีค่าพาหนะในการเดินทางกลับ นะคะพรุ่งนี้จะพาไปขอค่ารถเพื่อกลับบ้านค่ะ ค่ะ
คนเร่ร่อนไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะ
ค่ะ
สามารถติดต่อยังไงครับ
ค่ะถ้าในกรณีที่สร้างความเดือดร้อนเนี่ยเขาก็จะร้องเรียนมาทางเทศกิจอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำงานประสานงานร่วมกัน เนาะ แต่ในส่วนของถ้าถ้าเขาเมาเนี่ยก็จะต้องประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมด้วยค่ะ
ขอทานครับอย่างพวกขอทานอย่างเงี้ย จะติดต่อยังไง
ขอทานผิดตามพรบควบคุมการขอทานพศสองห้าห้าเก้าฉะนั้นขอทานมีความผิดค่ะจะมีโทษปรับอยู่แล้วถ้าเราเจอปุ๊บเราจะนำไป กระทำอ่ะค่าปรับเนี่ยแหละที่สภ.ที่เขากระทำการขอทานค่ะ